ของหนูอะ
บางทีเรากินกาแฟแล้วเราก็กินนมหนึ่งกล่องไง
แม่หนูจะบอกเคล็ดลับ ตื่นเช้ามาแม่กินนมหนึ่งกล่องกับกาแฟไม่เอา ถ้าแม่อยากได้โปรตีน ให้แม่กินไข่ลวกไข่ต้มสองฟองไปเลย กินกับกาแฟดำน้ำตาลลด
อ๋อ
ถ้าน้ำตาลแม่ขนาดร้อยแปดสิบหกอ่ะ มันขึ้นตาแล้วอ่ะ น้ำตาลสะสมสิบสองสิบเอ็ดแล้วเนี่ย หนูมองว่าแม่ต้องตัดสินใจแล้วล่ะ
จ้ะ
แม่ไม่รู้ แม่ไม่ผิด โอเค เรามาเริ่มกันใหม่
คิดว่านมจืดจะกินได้
นมจืดกินได้ แต่บางทีมันมีแฝงด้วยน้ำตาล
จ้าจ้ะ
ถึงแม้ว่าเขาบอกว่าไม่มี แต่แม่ต้องดู ซึ่งการดูฉลากข้างๆขวด ข้างๆกล่องมันเล็ก หนูยังมองไม่เห็นเลยแม่ แต่พอไปดูจริงๆ อ้าว น้ำตาลมี อย่างเงี้ย ซึ่งหนูมองว่าแม่จะต้อง ไม่กินดีกว่า
ไม่กิน
กินไข่ต้มกับกาแฟดำ โอเคไหม
ค่ะค่ะ
มื้อเช้า แล้วแม่จะอิ่มนาน กินสองฟองไปเลย นึ่งปลาก็ได้ แต่ปัญหานึ่งปลามันจะแพง <laughs> แล้วมันจะเสียง่ายเนาะ โอเคไหม ไข่เจียวก็ไข่เจียวได้ ถ้าแล้ว ก็คือเอาเป็นว่าเอาไข่ต้มดีกว่า
เดี๋ยวค่ะ
ช่วงนี้ถ้าเป็นเบาหวานเป็นไขมันแนะนำพวกต้มนึ่งไข่ตุ๋นพวกนี้เนาะมันจะดีกว่า
จ้า จ้า
แล้วเสร็จปุ๊บอะพอกินแล้วนะ เราก็จะไม่กินนะสิบโมงสิบเอ็ดโมง ถ้าหิวทำไงกินน้ำเปล่า กินน้ำเปล่า กินน้ำเปล่า กินน้ำเปล่าเท่านั้น
อ๋อแม่แม่ไม่กินแบบนั้นกินเป็นเวลาแต่ว่าบางทีก็เลทไป
เลทไม่เป็นไร เป็นการยืดยืดระยะเวลาการกินไม่เป็นไร
จ้ะ บางทีข้าวเช้าก็สามโมง
กินได้
กิน ได้กินตอนเช้าไม่ได้กิน
โอเค ก็คือเว้นไปสี่ชั่วโมง คือว่าเราเว้นชั่วโมงการกิน
แต่เวลาตอนเย็นนะชอบกินแล้วก็นอนไง
อืม
เรากินข้าวตอนทุ่มสองทุ่มไง
ถ้ากินเสร็จปุ๊บ แม่ต้องให้กระเพาะมันย่อยสี่ชั่วโมงถึงนอนได้
เออ
ถ้าแม่กินแล้วแม่ไม่กระเพาะย่อย มันจะทำให้ร่างกายทำงานหนัก มันก็จะนอนไม่หลับก็